วัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปอัปเดตดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับเพื่อนๆที่เกิดในวันพุธทั้งคนโสดและคนมีคู่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะว่าในวันที่ 11 ถึง 20 ตุลาคมนี้จะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นกับเพื่อนๆที่เกิดในวันพุธบ้างนะคะ การทำนายดวงในครั้งนี้เป็นการทำนายดวงแบบทั่วไปค่ะ ไม่ได้เฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่ง กรุณาใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง และอย่าได้นำผลของการทำนายดวงนี้ไปคิดตัดสินใจอะไรใดๆทั้งสิ้น จนกว่าจะได้ดูดวงส่วนตัวค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่การดูดวงให้กับคนมีคู่ก่อนเลยนะคะ คนมีคู่นะคะ ขอไพ่พลังงานหลักในเรื่องความรักความสัมพันธ์ให้กับคนมีคู่ที่เกิดในวันพุธ 1ใบค่ะ ขอไพ่พลังงานหลักค่ะ Nine of Cup Nine of Cup เป็นความสัมพันธ์ที่ ค่อนข้างดีนะ แต่มันไม่สามารถที่จะพัฒนา ไปเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นครอบครัวได้ บางคนเกี่ยวข้องต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับ เขาเรียกว่า คนที่มีตัวเลือกในทางเลือกในชีวิตค่อนข้างเยอะ หรืออาจจะเป็นเราเองที่มีตัวเลือกหรือว่าทางเลือกในชีวิตค่อนข้างเยอะ หรืออาจจะเป็นเหมือนกับว่าในช่วงนี้เพื่อนๆอยากที่จะลองหาตัวเลือกให้ลองหาทางเลือกใหม่ๆให้กับตัวเองบ้างนะคะ ขอทราบเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ในอดีตของเพื่อนๆที่เกิดในวันพุธค่ะ ขอทราบเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ในอดีตค่ะ The Hangman นะคะ Nine of Cups The Hierophant แล้วก็ King of Pentacles คู่กรณีเป็นราศีพฤษภได้ค่ะ ราศีธาตุดินค่ะ พฤษภกันมังกรค่ะ แล้วก็ราศีธาตุน้ำค่ะ มิถุนตุล พฤษ กรกฎพิจิกมีนนะคะ ขอโทษค่ะ ราศีธาตุน้ำมีพฤษภกรกฎมี กรกฎพิจิกมีนค่ะ ความสัมพันธ์ในอดีตเนี่ยเป็นความสัมพันธ์ที่ บาง คนที่เข้าหาก็เข้าหาแค่เพียงฝ่ายเดียว ส่วนคนที่ไม่ take action ก็จะไม่ take action อะไรเลย มันก็เลยทำให้คนที่ในอดีตเคยเข้าหาเนี่ย ในตอนเนี้ยค่อนข้างที่จะปล่อยวางกับความสัมพันธ์นี้ไปแล้ว เพราะว่าคนที่เขานิ่งเฉยเนี่ย เขาให้ปล่อย ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย การหยิบยื่นอะไรไปให้เขาคนเนี้ย มันทำให้ แล้วมันไม่มี action ในตอบกลับมา มันทำให้กลายเป็นสภาวะของความอึดอัด การรอคอยอะไรที่มันแบบว่า ไม่รู้ว่าจะพัฒนาไปในทิศทางไหนนะคะ แล้วตอนนี้เพื่อนๆที่เกิดในวันพุธเป็นยังไงกันบ้างคะ แล้วตอนนี้เพื่อนๆที่เกิดในวันพุธเป็นยังไงกันบ้างคะ The Moon Two of Wands King of Wands แล้วก็ The Magician ตอนนี้เพื่อนๆที่เกิดในวันพุธเนี่ย ค่อนข้างที่จะมีการวางแผนตระเตรียมอาวุธครบมือนะ คล้ายๆกับว่ารอดูว่า ไม่ว่าเขาคนนั้นจะ take action หรือไม่ take action ยังไง เราเนี่ยก็ยังจะพยายามที่จะเข้าหา ยังพยายามที่จะเป็นฝ่ายติดต่อไป ยังพยายามที่จะเป็นฝ่ายที่ take action คู่กรณีเป็นราศีธาตุไฟได้ค่ะ เมษสิงห์ธนูค่ะ ราศีมีนนะคะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่คนที่เกิดในวันพุธเนี่ย ไม่ว่าสภาวะความเครียดความอึดอัดความกดดันการรอคอย บางคนบางท่านอยู่ห่างไกลกัน แต่ คนที่เกิดวันพุธอะจะไม่ยอมปล่อยให้ความสัมพันธ์เนี้ย หลุดลอยไป จะพยายามทำทุกอย่างเพื่อที่จะให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันยังคงมีอยู่ในชีวิตนะคะ แล้วเขาหรือเธอคนนั้นเป็นยังไงบ้างคะ แล้วเขาหรือเธอคนนั้นที่เพื่อนๆที่เกิดในวันพุธคิดถึงเป็นยังไงบ้างคะ ในตอนนี้เนาะ ในตอนนี้เขาหรือเธอคนนั้นเป็นยังไงคะ Ten of Cups อ๋อ Ten of Pentacles ค่ะ ขอโทษค่ะ Queen of Wands Eight of Pentacles Three of Wands คู่กรณี เป็นคนที่มีคู่มีครอบครัวอยู่แล้วได้นะคะ เป็นราศีธาตุไฟได้ค่ะ ธาตุดินเนาะ อย่างที่บอกไป บางความสัมพันธ์อยู่ห่างไกลกัน อยู่ต่างจังหวัดต่างอำเภอ เขาค่อนข้างที่จะพยายามปลีกตัวออกห่างนะ ในกรณีถ้าเกิดเขามีคู่หรือมีครอบครัวอยู่แล้ว เขาเนี่ย จะพยายามตีตัวออกห่าง เพื่อที่ไม่อยากที่จะทำให้เรามีความหวังอะไร ถึงแม้เราจะส่งข้อความอะไรไป เขาอาจจะเลือกที่จะไม่อ่านหรือว่าไม่ตอบอะไรกลับมานะคะ เพราะว่าเขามีครอบครัวมีคนของเขาอยู่แล้ว แต่ถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่ต่างคนต่างโสดเนาะ เขาเองเนี่ยก็มีการวางแผน เขาก็มีความรู้สึก เหมือนกับว่าเป็นความผูกพันที่รู้สึกเหมือนกับ คนที่เกิดในวันพุธเนี่ยเป็นครอบครัวเดียวกับเขา เขาวาดฝันว่าในอนาคตเนี่ยเขาอยากจะทำงานเก็บเงิน แล้วก็เหมือนกับว่าสร้างครอบครัวที่อบอุ่น สร้างครอบครัวที่มั่นคงกับเพื่อนๆที่เกิดในวันพุธนะคะ เขามีการวางแผนไว้เนาะในกรณีที่เป็นคนโสดกับคนโสดนะคะ แล้วแนวโน้มความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อไปคะ ในช่วงวันที่ 11 ถึง 20 ตุลาคมนี้ค่ะ ในช่วงวันที่ 20 ถึง วันที่ 11 ถึงวันที่ 20 ตุลาคมนี้ แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของเพื่อนๆที่เกิดในวันพุธจะเป็นยังไงบ้างคะ King of Cups ค่ะ Eight of Pentacles Queen of Pentacles แล้วก็ Justice ภายในอนาคตอันใกล้นี้เนาะ ก็คือสัปดาห์หน้านี้เนาะ ฝ่ายที่เป็นคนรอในอดีตนะ จะกลับมาเป็นคนที่ take action ในความสัมพันธ์นี้ ส่วนคนที่ เคย take action ก็จะกลับมา เขาเรียกว่าอยู่ในสภาวะนิ่งเฉย เพื่อรอดูทีท่าว่าเขาหรือเธอคนนั้นจะแบบมีปฏิกิริยายังไง มันเป็นคล้ายๆแบบเป็นช่วงที่เรียกร้องความเป็นธรรมให้กับตัวเองนะ ในช่วงวันที่ 11 ถึง 20 ธันวาคมนี้ ความสัมพันธ์มันเป็นเหมือนการเล่นเกม มันก็เลยทำให้ไพ่พลังงานหลักมันยังเป็น 9 ถ้วย มันยังไม่พัฒนาไปเป็น 10 ถ้วยเนาะ เพราะว่าต่างคนต่างหยั่งเชิง ต่างคนต่างมีมุมมองทัศนคติอะไรที่มันค่อนข้างแตกต่างกัน ต่างฝ่ายต่างเรียกร้องความยุติธรรมให้กับตัวเอง คิดว่าสิ่งที่ความสัมพันธ์นี้มันไม่เกิด เขาเรียกว่ามันไม่เกิดความยุติธรรมกับตัวเอง แล้วจะต้องคิดตลอดเวลาว่าเราจะทำยังไงให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันยุติธรรมกับตัวเราเองให้มากที่สุด ตัวเขาก็เช่นเดียวกันนะคะ มันก็เลยทำให้ มันยังเป็นแค่ 9 ถ้วย มันยังไม่พัฒนาไปเป็น 10 ถ้วยได้เนาะ ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะคะสำหรับคนมีคู่ที่เกิดในวันพุธนะคะ คู่กรณีเป็นธาตุน้ำธาตุดินธาตุไฟ ไม่มีธาตุลมค่ะ ไม่เห็นธาตุลม ราศีตุลได้ค่ะ เนาะ ค่ะ ก็ จะ ไม่รู้จะเล่นเกมไปทำไมอะเนาะ เพราะว่าความรักมันไม่ใช่เรื่องของการที่ จะต้องมา ถามหาความยุติธรรมอะ เรารู้สึกว่าผู้ให้ก็ต้องเป็นที่รักอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นน่ะไม่ควรจะมานั่งเล่นเกมกันอะไรแบบนี้เนาะ สำหรับเพื่อนๆคนที่เกิดในวันพุธนะคะ ต่อกันที่คนโสดค่ะ คนโสดที่เกิดในวันพุธค่ะ ในช่วงวันที่ 11 ถึง 20 ตุลาคมนี้จะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นกับเพื่อนๆที่เป็นคนโสดที่เกิดในวันพุธคะ The Lover The Empress The Tower Eight of Cups แปลสำรับเป็นหนึ่งถ้วยเนาะ <coughs> สำหรับเพื่อนๆที่เป็นคนโสดที่เกิดในวันพุธในอดีตอาจจะเคยผ่านเรื่องราวเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ที่มันค่อนข้างเกิดขึ้นรวดเร็วแล้วก็เกิดขึ้นแบบรุนแรงเนาะบางคนตกอยู่ในความสัมพันธ์ที่ตัวเองเข้าไปเป็นช้อยเป็นทางเลือกให้กับคนอื่น หรือเข้าไปตกอยู่ในความสัมพันธ์ที่คนคนนั้นเขามีคู่หรือมีเจ้าของอยู่แล้ว แล้วเราก็ไปรู้มาโดยที่เหมือนกับว่าเราก็ไม่ได้ตั้งรับ มันก็เลยทำให้ในช่วงเนี้ยตัวเราเองอะยังมีความรู้สึกค้างๆคาๆอยู่กับสิ่งที่มันเคยเกิดขึ้นนั้นน่ะยังไม่พร้อมที่จะมีความรักครั้งใหม่นะคะ และสำหรับคนโสดที่เป็นคนโสดสนิทนะคะจะมีใครเข้ามาบ้างไหม ที่ไม่ใช่กรณีมีคนรักเก่าเนาะ หนึ่งถ้วยค่ะ Three of Pentacles ค่ะ Ten of Wands แล้วก็ Three of Swords โอเคค่ะ ถ้ามีใครเข้ามาในช่วงวันที่ 11 ถึงวันที่ 20 ตุลาคมนี้นะคะ ตัวเราเองเนี่ยต้องการความรักความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างจริงใจ และตัวเราเองก็ค่อนข้างจริงใจ แต่ให้ดูให้ดีนะคะว่าคนที่เขาเข้ามาหาเราอ่ะ เขามีเจ้าของอยู่แล้วไหม เขาเข้ามาด้วยความรู้สึกยังไง บางคนบางท่านเป็นความสัมพันธ์เหมือนกับ Club Friday เป็นเพื่อนร่วมงานกัน ทำงานด้วยกัน รักแท้แพ้ใกล้ชิดนะคะ ทำให้เกิดความรู้สึกดีขึ้นต่อกัน มันเป็นความสัมพันธ์ที่เกี่ยวเนื่องกับการทำงาน เกี่ยวเนื่องกับคนใกล้ชิดเนาะ แต่ว่า ก็ต้องพิจารณาให้ดีนะคะว่าคนที่เข้ามาหาเราอะเขามีคู่มีเจ้าของอยู่แล้วหรือเปล่า ถ้ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ถูกต้องตามหลักศีลธรรมนะคะ ก็ยังไงก็ลองพิจารณาดูให้ดี เพราะว่าสุดท้ายแล้วอะตัวคุณเองอะจะเป็นผู้ตัดสินใจเลือกทางเดินให้กับชีวิตของตัวเอง เราจะตัดสินใจว่าเราจะยอมตกอยู่ในสภาวะที่เหมือนกับว่า ไปเป็นทางเลือกไปเป็นออปชันให้กับคนอื่นไหม หรือเราจะเป็นตัวจริงในความสัมพันธ์นั้นๆเนาะ เพราะว่าจริงๆแล้วอะคนเราทุกคนน่ะมีค่า ในตัวเอง ทุกคนสามารถเป็นตัวจริงได้เนาะ เราไม่ควรจะเอาคุณค่าของเราเนี่ยไปแลกกับความสัมพันธ์ที่มันไม่จีรังยั่งยืนแบบนี้นะคะ มันจะทำให้เรามีแต่เรื่องราวของความเสียใจนะคะ โอเคค่ะ ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะสำหรับคนโสดแล้วก็คนมีคู่นะคะ ค่ะก็จบไปแล้วค่ะสำหรับคลิปการทำนายดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับเพื่อนๆที่เป็นคนโสดและคนมีคู่ที่เกิดในวันพุธนะคะ ก็ขอบคุณมากค่ะที่เข้ามากดติดตามรับชมรับฟัง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปแบบนี้ต่อไปค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ มีรายละเอียดไว้ให้ที่ช่อง description ด้านล่างค่ะ แล้วก็ฝาก Facebook ด้วยนะคะ เป็นเขาเรียกว่าเพจเหรอ เป็นเพจชื่อ Magician Girl นะคะ ก็เข้าไปติดตามได้ค่ะ จะมีกิจกรรม จะมี Pick a Card มีกิจกรรมหลาย ๆ อย่าง เป็นการคล้ายๆ community เป็นชุมชนของคนที่อยู่ในเพจเนาะ จะมีการทักทายสื่อสารสนทนากันค่ะ ก็เข้าไปกดไลค์แล้วก็ติดตามการทำงานของเพจได้นะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ